เพลงไทยคึกคักอย่างต่อเนื่องค่ะ
เก่งจังก็เป็นผู้บริหารเป็นนักร้องด้วยก็มีความสามารถรอบด้านเลยนะคะ ส่วนตอนนี้เราพักกันเดี๋ยวเดียวช่วงหน้ามาเช็คกันดีกว่าว่ามีหนังเข้าใหม่อะไรบ้าง
สำหรับ 20 ปี Nine Entertain นะคะใหม่ก็ขอ เรียกว่า Happy Birthday แล้วก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ ก็ขอให้มีคนรักแบบนี้ตลอดไปแล้วก็คนดูแบบนี้เยอะขึ้นเยอะขึ้นไปเรื่อยๆเลยค่ะ
ใหม่ Samsung Galaxy Z Flip 4 พบมุมแมวใหม่ มุมมองใหม่ Flex เท่านั้นที่ทำได้ Samsung Galaxy Z Flip 4
มิติใหม่ของ Ensure Ensure Go สูตรพัฒนาไปอีกขั้น ครั้งแรกของ Ensure Go อาหารสูตรครบถ้วนที่มี HMB และโปรตีนคุณภาพดี HMB ดียังไง search เลย
บ้านนั่นเหรอ อยู่คนเดียวมานานละ อาศัยเงินเก็บที่กินดอกเบี้ยธนาคาร ตาน่ากินมากลุงสุขภาพก็ตามอายุ หาหมอทีก็หนักหน่อย ร้อนๆหนาวๆเพราะดีนะ ที่มีเงินเก็บอยู่บ้าง แล้วก็ได้ลุ้นโชคนิดๆหน่อยๆวันนี้ถูกหลายอยู่นะ ส่วนบ้านช่องก็ พอมีที่ซุกหัวนอนกับเขาเท่านี้แหละค่ะ
ฝากเงินและซื้อสลากออมทรัพย์ของธนาคารอาคารสงเคราะห์เงินต้นครบผลตอบแทนดี มีโอกาสถูกรางวัลและยังช่วยให้คนไทยมีบ้าน
ฝ้าแดดจุดด่างดำหายาก ใหม่ Nivea Luminous 630 Treatment Serum ทรงพลังกว่า 10 เท่า ช่วยลดฝ้าแดดจุดดำ เห็นผลจริงใน 4 สัปดาห์ ไม่เห็นผลยินดีคืนเงินถึง 30 กันยายนนี้
เจนไหนยังไงก็ปีโป้ Euro.
เปิดกว้าง สร้างสัมผัส เชื่อมโยงกัน สู่สมดุล มาร่วมกันเป็นเจ้าบ้านที่ดี เพื่อสร้างโอกาสพัฒนาศักยภาพไทยสู่สากล เอเปกพร้อม ไทยพร้อม
สนับสนุนโดย โครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ
ขอแนะนำเม็ดอมสมุนไพรรสมะขามป้อมอาปาเช่ I love อาปาเช่
อะไรดีบุ๋มก็ว่าดีสบู่เบนเน็ตรู้สึกได้ว่าดีจริงตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะสุดสัปดาห์นี้นะคะ บอกเลยหนังเข้าใหม่เพียบเลยนะคะ นอกจากอวตารที่กลับมาฉายใหม่แล้วนะคะ ยังมีหนังใหม่ๆอีกเพียบเลยไปเช็คกันเลยนะคะ กับช่วง Now Showing ค่ะ
เริ่มด้วยหนังหลอนจากเนเธอร์แลนด์เรื่องอย่าขุดมันขึ้นมา เมื่อการขุดสำรวจซากศพในป่าพรุจนนำมาสู่เรื่อง